โลกใต้บาดาลกับโลกมนุษย์ขาดจากกันนับแต่บัดนี้ หลังจากที่สุครีพแตกหักกับพาลีหนีไปบำเพ็ญตนอยู่กับหนุมานสวรรค์ก็ลุกเป็นไฟเมื่อกองทัพยักษ์บุกขึ้นมาไล่พระอินทร์จนต้องหนีเกิดอะไรขึ้นกับพวกยักษ์ที่โลกใต้บาดาลเดี๋ยวมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่ 5 สงครามยึดสวรรค์ครับณกรุงลงกาภายใต้การปกครองของทศกัณฐ์พญายักษ์ที่เพิ่งจะถอดดวงใจไปฝากไว้กับฤๅษีโคบุตรผู้เป็นอาจารย์ของตนซึ่งภายหลังจากการถอดดวงใจนี้เองล่ะครับทศกัณฐ์ก็ใช้ความเป็นอมตะของตนเที่ยวท้าตีท้าต่อยกับคนอื่นไปทั่วมีอยู่วันหนึ่งครับกุเปรันพี่ชายต่างแม่ของทศกัณฐ์กำลังขี่บุษบกวิเศษเพื่อไปเข้าเฝ้าพระอิศวรบนยอดเขาไกรลาศและทศกัณฐ์เนี่ยก็ดันเห็นพี่ชายเหาะผ่านไปพอดีนะครับทศกัณฐ์จึงเหาะตามพี่ชายไปติดๆเพื่อต้องการจะไปชิงเอาบุษบกแก้ววิเศษมาเป็นของตัวเอง แน่นอนครับว่ากุเปรันที่ได้รับมอบบุษบกแก้วมาจากท้าวรัสเตียนผู้เป็นพ่อโดยตรงก็ไม่ยอมยกให้อยู่แล้วครับก็เลยเกิดการต่อสู้ระหว่างสองพี่น้องขึ้นทศกัณฐ์ที่ไม่มีความกลัวตายเหลืออยู่แล้วก็จัดการไล่ล่าทำร้ายพี่ชายไปอย่างไม่ลดละทำเอากุเปรันเนี่ยต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปหลบภัยอยู่หลังพระอิศวรที่กำลังนั่งเข้าฌานอยู่บนหลังช้างสามหัว เรื่องนี้เองล่ะครับทำให้พระอิศวรรู้สึกโมโหและไม่พอใจกับนิสัยอันธพาลของทศกัณฐ์อย่างมากที่คิดจะฆ่าพี่น้องตัวเองพระอิศวรก็เลยจัดการหักงาช้างแล้วก็ขว้างไปปักอกของทศกัณฐ์สาปให้งาช้างนั้นติดอยู่กับอกของทศกัณฐ์แบบนี้ไปจนกว่าที่เขาจะสิ้นใจตายและแม้ว่าทศกัณฐ์จะไม่ตายจากงาช้างของพระอิศวรเพราะได้ถอดดวงใจออกไปแล้วก็ตามแต่เขาก็ต้องรู้สึกเจ็บปวดทุกข์ทรมานอยู่ไม่น้อยเลยนะครับก็เลยยอมหยุดไล่ฆ่าพี่ชายรีบไปชิงเอาบุษบกแก้ววิเศษแล้วขี่หนีกลับกรุงลงกาไปทันทีครับ ทศกัณฐ์เนี่ยนะครับทุกข์ทรมานจากงาช้างของพระอิศวรอยู่นานหลายวันเลยนะทุกคนเพราะไม่ว่าจะดึงยังไงมันก็ดึงไม่ออกทศกัณฐ์ก็เลยเชิญพระวิษณุกรรมเทพแห่งการช่างให้มาช่วยเหลือพระวิษณุกรรมก็เลยจัดการเลื่อยงาช้างในส่วนที่ยื่นออกมาทิ้งไปแล้วจึงเนรมิตเกาะแก้วขึ้นมาปิดทับรอยแผลเอาไว้เพื่อไม่ให้พญายักษ์ต้องเจ็บปวดเวลาหายใจแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับงาช้างของพระอิศวรก็ไม่ได้ทำให้ทศกัณฐ์หลาบจำเลยแม้แต่น้อยเขายังคงทำตัวอันธพาลเหมือนเดิมเป็นยักษ์ที่บ้ากามเที่ยวไปสมสู่กับเหล่านางสนมนับพันคนเท่านี้ยังไม่พอทศกัณฐ์ยังมีพฤติกรรมชอบสมสู่กับพวกสัตว์ด้วยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับทศกัณฐ์ได้แปลงกายเป็นปลาลงไปสมสู่กับนางปลาจนมีลูกด้วยกันคนหนึ่งชื่อว่านางสุพรรณมัจฉา ก่อนจะขึ้นบกเข้าสู่ป่าหิมพานต์แปลงกายเป็นช้างไปสมสู่กับนางช้างจนมีลูกชายที่มีตัวเป็นยักษ์มีหน้าเป็นช้างอีก2 คนแต่ก็ยังไม่หยุดนะครับทศกัณฐ์ยังคงเหิมเกริมเหาะขึ้นสู่สวรรค์แปลงกายเป็นพระอินทร์ผู้หล่อเหลาแล้วเที่ยวไปสมสู่กับนางฟ้านางสวรรค์ทั้ง6ชั้นอีกด้วยและเรื่องนี้เองล่ะครับก็ทำให้เหล่าเทพบุตรและนางฟ้ารู้สึกเจ็บแค้นกันอย่างมากแต่ก็ไม่มีใครกล้าต่อกรกับยักษ์ทศกัณฐ์เลยแม้แต่คนเดียวหลังจากที่ทศกัณฐ์มัวเมาในกามารมณ์อยู่หลายวันแล้วเขาก็กลับไปหานางมนโทที่กรุงลงกาเช่นเดิมซึ่งขณะนี้นะครับรณพักษ์ลูกชายของทศกัณฐ์กับนางมนโทก็เติบใหญ่ได้อายุ15 ปีแล้วมันก็ถึงเวลาอันเหมาะสมที่เขาจะได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆรณพักษ์จึงร่ำลาพ่อแม่เพื่อออกเดินทางไปศึกษาร่ำเรียนกับฤาษีโคบุตรอาจารย์คนเดียวกันกับทศกัณฐ์ผู้เป็นพ่อนั่นแหละครับและด้วยสติปัญญาอันหลักแหลมในเวลาเพียงแค่ครึ่งปีรณพักษ์ก็สามารถร่ำเรียนเวทมนต์คาถาในคัมภีร์ไตรเพทได้อย่างแตกฉานจนฤาษีโคบุตรเนี่ยเห็นแววดีฤาษีโคบุตรจึงแนะนำวิชาขั้นสูงสุดให้แก่รณพักษ์นั่นก็คือวิชามหาการละอัคคีเป็นพิธีบูชามหาเทพทั้ง3โดยการนั่งสมาธิบำเพ็ญพตบะอย่างเคร่งครัดเป็นเวลา7 ปีหากทำสำเร็จก็จะได้รับพรให้มีฤทธิ์เดชไร้เทียมทานรณพักษ์ก็ไม่รอช้าครับรับเอาคำแนะนำของอาจารย์มาปฏิบัติทันทีเขาเดินทางไปยังเนินเขาโพกาดอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายให้หมดจดแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างฤาษีแล้วเริ่มนั่งสมาธิเข้าพิธีกองกูลบูชาไฟทรมานตนเองด้วยการอดน้ำอดอาหารอย่างไม่ย่อท้อจนการเวลาเคลื่อนผ่านไปครบ7 ปีความพยายามของรณพักษ์ก็ล่วงรู้ไปถึงมหาเทพทั้ง3พวกเขาจึงมาปรากฏกายต่อหน้ารณพักษ์แล้วถามว่ารณพักษ์เนี่ยอยากจะได้อะไรรณพักษ์ก็เลยขอพรและศรวิเศษที่มีอิทธิฤทธิ์ยิ่งใหญ่จากทั้ง3มหาเทพพระอิศวรก็เลยมอบมนต์แปลงกายให้เป็นพระอินทร์และมอบศรพรหมาสที่มีพลังทำลายล้างสูงที่สุดสามารถที่จะติดตามเป้าหมายไปได้ทุกหนทุกแห่งให้แก่รณพักษ์ ฝ่ายพระพรหมก็ได้มอบศรนาคบาศที่สามารถแผลงศรไปเป็นพญานาคจำนวนมหาศาลให้เข้าไปจัดการกับศัตรูและก็ให้พรแก่รณพักษ์ว่ารณพักษ์จะไม่ตายบนพื้นดินหากจะตายเนี่ยก็ให้ตายบนอากาศแต่ถ้าหากศีรษะของรณพักษ์ขาดและตกถึงพื้นดินเมื่อใดก็จะบังเกิดไฟบรรลัยกัลป์ล้างโลกขึ้นมาทันทีเว้นซะแต่ว่าจะมีพานแว่นฟ้าของพระพรหมมารองรับเอาไว้เท่านั้น ส่วนพระนารายณ์ก็ได้มอบศรวิษณุปานัมศรที่มีอานุภาพทำลายล้างและสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแก่ศัตรูให้แก่รณพักษ์ไป เมื่อมอบพรและศรวิเศษทั้ง3เล่มให้แก่รณพักษ์แล้วสามมหาเทพก็กลับสู่สวรรค์ดังเดิมส่วนรณพักษ์ก็ดีอกดีใจรีบเอาศรวิเศษพร้อมกับพรวิเศษไปอวดฤๅษีโคบุตรทันทีก่อนจะร่ำลาอาจารย์มุ่งหน้ากลับสู่กรุงลงกาอย่างมีความสุขแต่ทันทีที่รณพักษ์กลับมาถึงบ้านเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องขึ้นทันทีเพราะบัดนี้ทศกัณฐ์ผู้เป็นพ่อเนี่ยฮึกเหิมหนักมากเขากำราบศัตรูไปทั่วทั้งสามภพจนทุกคนต่างก็หวาดกลัวชื่อทศกัณฐ์ทั้งสิ้นเหลือก็แต่พระอินทร์เนี่ยแหละครับที่ยังคงไม่คิดหวาดกลัวพญายักษ์และพอเมื่อทศกัณฐ์ได้ทราบว่ารณพักษ์ได้พรสุดวิเศษจากทั้งสามมหาเทพมาแล้วเขาจึงขอให้ลูกชายยกทัพขึ้นไปกำราบพระอินทร์บนสวรรค์ให้ยอมซีโรราบรณพักษ์ที่มีนิสัยอันธพาลไม่ต่างจากพ่อก็ตอบรับทันทีรีบจัดเตรียมกำลังพลทหารยักษ์ยกทัพมุ่งหน้าขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทันที รณพักษ์เนี่ยนะครับได้นำกองทัพยักษ์มาหยุดรออยู่ที่เขายุคนธรเพื่อจะดูท่าทีของฝ่ายสวรรค์ว่าจะกล้าออกมาต่อสู้ไหม เหล่าเทวดาบนสวรรค์เมื่อได้เห็นกองทัพยักษ์บุกขึ้นมาก็รีบไปแจ้งต่อพระอินทร์พระอินทร์ก็เลยรับสั่งให้เทพบุตรมาตุลีเร่งจัดกองทัพเทวดาและเตรียมราชรถวิเศษเวชยันต์เพื่อออกไปต่อสู้แต่ก่อนที่กองทัพสวรรค์จะเคลื่อนพลเนี่ยนะครับมันกลับเกิดลางร้ายขึ้นเมื่อพวกม้าเทวดาไม่ได้ส่งเสียงฮีฮีแต่พากันส่งเสียงร้องเป็นคำว่าอัปราชัยขึ้นมาแทนซึ่งหมายถึงความพ่ายแพ้แต่แม้กระนั้นการต่อสู้ก็ไม่อาจจะยุติได้แล้วสงครามระหว่างเทวดากับยักษ์จึงเริ่มต้นขึ้นและดำเนินไปอย่างดุเดือดรณพักษ์ที่ได้รับพรวิเศษและอาวุธวิเศษจากสามมหาเทพเนี่ยก็มีฤทธิ์เดชเหนือกว่ากองทัพสวรรค์อย่างชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าพระอินทร์จะออกอาวุธชิ้นไหนมารณพักษ์ก็แก้ทางได้เสมอเมื่อพระอินทร์ขว้างจักรแก้วเป็นไฟกรดไปล้อมกองทัพยักษ์รณพักษ์ก็จะแผลงศรวิษณุปานัมบันดาลให้ฝนตกลงมาดับไฟได้เมื่อพระอินทร์ขว้างตรีศูลเป็นตาข่ายเพชรรณพักษ์ก็จะแผลงศรนาคบาศให้กลายเป็นพญานาคจำนวนมากมายเข้าไปทำลายตาข่ายเพชร ไม่นานครับพระอินทร์ก็ถูกพญานาคเข้าโจมตีราชรถและถูกชิงเอาจักรแก้วไปทำให้พระอินทร์ไม่มีทางเลือกจำใจต้องบอกให้มาตุลีเลี้ยวหัวรถหนีกลับขึ้นสู่สวรรค์พาให้กองทัพสวรรค์พ่ายแพ้ไปในที่สุด เมื่อตีทัพสวรรค์จนแตกแล้วรณพักษ์ก็กลับสู่กรุงลงกานำชัยชนะและจักรแก้วของพระอินทร์ไปมอบเป็นของขวัญให้แก่พ่อทศกัณฐ์ได้สำเร็จ ทศกัณฐ์เนี่ยภาคภูมิใจในตัวลูกชายเป็นที่สุดเลยนะครับเขาจึงให้ชื่อใหม่แก่รณพักษ์ว่าอินทรชิตอันมีความหมายว่าผู้พิชิตพระอินทร์นั่นเองครับ จากชัยชนะครั้งนี้เองล่ะครับมันก็ยิ่งทำให้ทศกัณฐ์เป็นที่เกรงกลัวของเหล่าเทพมากขึ้นไปอีกแต่นอกจากความเกรงกลัวของเหล่าเทพต่อพญายักษ์แล้วการกระทำของยักษ์ทศกัณฐ์กับลูกก็ยังไปสร้างความกังวลใจให้แก่ท้าวสหมาลิวันผู้ปกครองเมืองยักษ์ในโลกใต้บาดาลอย่างมากด้วยเช่นกันเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับท้าวสหมาลิวันก็ปกครองเมืองยักษ์ใต้บาดาลอย่างสงบสุขมายาวนานจนเขาแก่งำเหงือกแล้วอีกไม่นานก็คงจะสิ้นใจตายแต่ท้าวสหมลิวันก็ยังกังวลใจอยู่ว่าความอันธพาลของทศกัณฐ์จะสร้างความเดือดร้อนลุกลามมาจนถึงเมืองใต้บาดาลได้ในที่สุดท้าวสหมาลิวันจึงพยายามที่จะปกป้องเมืองบาดาลเอาไว้โดยการสร้างปราการขึ้นมาที่รอยต่อระหว่างโลกบาดาลกับโลกมนุษย์เอาไว้เป็นด่านป้องกันที่แข็งแกร่งถึง5ด่านอันได้แก่ด่านสระบัวซึ่งเป็นสระบัวขนาดใหญ่ที่มีทางลับลงสู่เมืองบาดาลซ่อนอยู่ใต้กอบัวตามมาด้วยด่านกำแพงเหล็กที่มีทหารยักษ์จำนวนมหาศาลคอยรักษาการอยู่แล้วก็ตามมาด้วยด่านคชสารด่านที่มียักษ์แปลงกายเป็นช้างสารตกมันคอยรอกระทืบทุกสิ่งที่บุกรุกเข้ามาแล้วก็ต่อด้วยด่านเขากระทบกันซึ่งเป็นด่านที่มีภูเขาสองลูกบีบเข้าหากันตลอดเวลาจนเกิดประกายไฟแผดเผาศัตรูผู้บุกรุกให้มอดไหม้และด่านสุดท้ายก็คือด่านยุงยักษ์ด่านที่เต็มไปด้วยฝูงยุงขนาดตัวเท่าแม่ไก่คอยรุมกัดกินเลือดของผู้บุกรุกจนตาย นอกจากนี้นะครับที่ประตูเมืองบาดาลยังมีการสร้างตราชั่งยนต์เครื่องชั่งน้ำหนักอัตโนมัติที่คอยตรวจจับศัตรูที่อาจจะปลอมตัวเข้ามาในเมืองบาดาลได้ และไม่นานหลังจากที่ท้าวสหมลิวันสร้างด่านป้องกันเมืองได้สำเร็จแล้วท้าวสหมลิวันก็มีอาการป่วยหนักและกำลังจะตายโดยก่อนที่เขาจะสิ้นใจตายนั้นนะครับท้าวสหมลิวันได้สั่งเสียต่อมหายมยักษ์ผู้เป็นลูกชายและเป็นเจ้าครองเมืองบาดาลคนต่อไปเอาไว้ว่าลูกอย่าได้ไปคบค้าสมาคมกับทศกัณฐ์เป็นอันขาดเพราะมันเป็นยักษ์อันธพาลจะนำความพินาศมาสู่วงตระกูลยักษ์ได้มหายมยักษ์ก็รับปากพ่อแล้วก็ขึ้นครองเมืองยักษ์ใต้บาดาลสืบต่อไปและไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับทศกัณฐ์เลยจนกระทั่งมาถึงช่วงชีวิตสุดท้ายของมหายมยักษ์เขาก็ได้ยกบ้านเมืองส่งต่อให้แก่ลูกชายชื่อไมยราพให้ได้ขึ้นปกครองต่อและก็ไม่ลืมที่จะสั่งเสียกับลูกชายเช่นเดียวกันว่าอย่าได้ไปคบค้าสมาคมกับเจ้ายักษ์ทศกัณฐ์เป็นอันขาดมิฉะนั้นวงตระกูลยักษ์คงจะถึงคราวสูญสิ้นไมยราพเนี่ยก็รับคำสั่งเสียของพ่อแล้วก็ขึ้นปกครองเมืองยักษ์ใต้บาดาลต่อไปอย่างผาสุกไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยักษ์ใจพาลที่พ่อว่าเลยแต่ด้วยเหตุที่ว่าไมยราพนั้นยังขาดความมั่นใจคิดว่าตนเองเนี่ยยังไม่เก่งกาจเหมาะสมกับการเป็นเจ้าเมืองไมยราพจึงตัดสินใจขึ้นไปยังเมืองมนุษย์แล้วไปฝากตัวเป็นศิษย์ของฤาษีสุเมธในป่าหิมพานต์เพื่อเรียนรู้มนต์วิเศษมากมายจากฤาษี โดยเฉพาะมนต์สะกดทัพที่ไมยราพนั้นดูจะชำนาญเป็นที่สุดและเมื่อไมยราพสำเร็จวิชาต่างๆจนหมดสิ้นแล้วฤาษีสุเมธที่เห็นแววความเก่งกาจของลูกศิษย์เขาจึงช่วยลูกศิษย์ทำพิธีถอดดวงใจเพื่อให้เขากลายเป็นอมตะโดยการให้ไมยราพหลับตานั่งสมาธิร่ายพระเวทที่อาจารย์สอนอย่างมุ่งมั่นไม่นานครับดวงใจของไมยราพก็ออกจากร่างกลายเป็นแมลงภู่ทองบินวนรอบตัวของไมยราพ3รอบก่อนที่มันจะบินไปซ่อนตัวอยู่ที่ยอดเขาตรีกูฏนับตั้งแต่นั้นเมื่อสำเร็จสิ้นทุกเคล็ดวิชาแล้วไมยราพก็กราบลาอาจารย์เดินทางกลับไปปกครองเมืองยักษ์ใต้บาดาลอย่างสงบสุขต่อไปครับ มาดูทางฝั่งกรุงอโยธยาบนโลกมนุษย์กันบ้างนะครับหลังจากที่ท้าวอัชบาลปกครองบ้านเมืองมาอย่างผาสุกตอนนี้พระองค์ก็ได้มีโอรสสุดหวงแหนคนหนึ่งนามว่าท้าวทศรถและพอเมื่อถึงวัยอันสมควรจะหาคู่ครองแล้วท้าวอัชบาลก็ไปสู่ขอนางเกาสุริยานางไกยเกษีและนางสมุทรเทวีให้มาเป็นชายาของลูกชายพอเมื่อเสร็จสิ้นพิธีแต่งงานของลูกชายแล้วท้าวอัชบาลที่แก่ชราอย่างมากก็ตัดสินใจมอบบัลลังก์กษัตริย์กรุงอโยธยาให้แก่ท้าวทศรถได้ขึ้นปกครองต่อไป จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่ท้าวอัชบาลกำลังขับราชรถเข้าไปในป่าเพียงลำพังเขาก็ได้ไปพบกับพรานคนหนึ่งที่กำลังจับมัดเนื้อทรายเพื่อจะเชือดเอาเนื้อมันท้าวอัชบาลที่เห็นว่าเนื้อทรายตัวนั้นยังมีชีวิตอยู่เขาจึงขอให้นายพรานปล่อยมันไปแล้วเชือดเอาเนื้อของเขาไปแทนเพราะว่าท้าวอัชบาลเนี่ยนะครับอยากจะทำทานบารมีสักครั้งก่อนตายพรานป่าเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับแต่ก็ยอมตกลงที่จะทำตามจัดการปล่อยเนื้อทรายไปแล้วเชือดเอาเนื้อของกษัตริย์ที่นั่งอยู่บนราชรถทีละน้อยโดยที่ท้าวอัชบาลเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก่อนที่เขาจะสิ้นใจตายไปอย่างสงบเมื่อพระอิศวรบนสวรรค์ได้เห็นการสละชีพของท้าวอัชบาลเขาก็ชื่นชมอย่างมากกับคุณธรรมอันยิ่งใหญ่นี้พระอิศวรจึงเสด็จลงมารับพระศพของท้าวอัชบาลนำขึ้นไปประดิษฐานอยู่ณเขาพระสุเมรุต่อไปส่วนทางด้านกรุงอโยธยาท้าวทศรถก็จัดพิธีศพอย่างยิ่งใหญ่และขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงอโยธยาต่อจากพ่อทันทีบ้านเมืองภายใต้การปกครองของท้าวทศรถนั้นสงบร่มเย็นและผาสุกมากแต่ในเวลาเดียวกันนี้เองล่ะครับยักษ์ร้ายจากสุรการบรรพตที่ชื่อว่าปะทูตทันก็กำลังออกเที่ยวระรานเหล่านาคและฤาษีอย่างหนักเพื่อจะให้พวกเขาเหล่านั้นอยู่ใต้อำนาจของตน จนวันหนึ่งครับปะทูตทันก็กำเริบเสบสารบุกขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หมายจะครองสวรรค์แทนพระอินทร์แล้วก็จะได้เชยชมนางฟ้านางสวรรค์อย่างเต็มที่ปะทูตทันเนี่ยนะครับก็เลยไปอาละวาดสร้างความวุ่นวายด้วยศรไฟประไลกัลป์ของตนเองจนเหล่าเทพพยดาทั้งหลายต้องหวาดกลัวรีบไปขอความช่วยเหลือจากพระอินทร์แต่พระอินทร์เนี่ยนะครับกลับเห็นว่าปะทูตทันนั้นฝีมือยังอ่อนหัดนักไม่คู่ควรที่จะต่อสู้กับตนพระอินทร์จึงเห็นว่าควรจะให้กษัตริย์ในเมืองมนุษย์มาเป็นผู้กำราบมันจะดีกว่ากษัตริย์พระองค์นั้นจะได้มีวีรกรรมเด็ดๆเอาไว้ประดับบารมีด้วยพระอินทร์ก็เลยรับสั่งให้มาตุลีนำราชรถไปเชิญท้าวทศรถแห่งกรุงอโยธยาขึ้นมาปราบยักษ์แทน ขณะที่ท้าวทศรถกำลังเที่ยวชมอุทยานกับสามมเหสีอย่างสำราญใจอยู่นั้นเองล่ะครับราชรถของพระอินทร์ก็ลงมารับให้ไปเข้าเฝ้าเพื่อปราบยักษ์ท้าวทศรถก็เลยบอกให้เหล่ามเหสีกลับไปรอที่เมืองก่อนแต่นางไกยเกษีเนี่ยอยากจะไปกับสามีด้วยครับนางก็เลยขอติดตามท้าวทศรถไปด้วยเพราะอยากจะไปเห็นสวรรค์สักครั้งหนึ่งท้าวทศรถก็เลยจูงมือมเหสีคนสวยนั่งราชรถขึ้นไปสวรรค์ด้วยกันแต่ไม่ทันจะได้เข้าเฝ้าพระอินทร์ครับระหว่างทางพวกเขาก็ได้มาเจอกับยักษ์ปะทูตทันซะก่อนแล้วก็เกิดการต่อสู้อันดุเดือดขึ้นท้าวทศรถเนี่ยนะครับใช้พระขรรค์ของตนเองต่อสู้กับยักษ์ร้ายได้อย่างสูสีโดยมีมาตุลีเป็นสารถีช่วยขับราชรถหลบหลีกไปตามกลีบเมฆและก็มีนางไกยเกษีคอยนั่งให้กำลังใจอยู่ท้ายรถแต่ในระหว่างการต่อสู้นี้เองล่ะครับปะทูตทันก็ดันแผงศรไปโดนเพลาราชรถจนหักสะบั้นราชรถสวรรค์จึงเสียการทรงตัวและกำลังจะคว่ำในเวลาที่คับขันนี้เองล่ะครับนางไกยเกษีก็แสดงความกล้าหาญตั้งสัจจะแสดงถึงความจงรักภักดีที่มีต่อสามีแล้วใช้แขนของตนเองสอดเข้าดุมล้อราชรถให้แขนของตัวเองทำหน้าที่แทนเพลารถที่หักด้วยอานุภาพแห่งสัจจะและความจงรักภักดีก็ดลบันดาลให้แขนของนางไกยเกษีแข็งแกร่งดังเหล็กกล้าสามารถเป็นเพลาให้ราชรถยังคงเคลื่อนต่อไปได้อย่างมั่นคงและช่วยให้ท้าวทศรถสามารถต่อสู้จนเอาชนะปะทูตทันได้สำเร็จ ภายหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ล่ะครับท้าวทศรถก็รู้สึกซาบซึ้งใจต่อความเสียสละของนางไกยเกษีอย่างมากเขาจึงขอมอบพรให้แก่เธอสองข้อเอ่ยปากรับคำกับนางไกยเกษีว่าไม่ว่านางอยากจะได้อะไรก็ตามให้ขอมาได้เลยเขาจะให้ทุกอย่างแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับนางไกยเกษียังไม่มีสิ่งที่อยากจะได้เธอจึงขอเก็บพรของสามีเอาไว้ก่อนในวันข้างหน้าหากเธอมีอะไรที่อยากจะได้จากสามีเธอจะรีบขอทันทีครับ จากนั้นนะครับทั้งสองก็พากันกลับสู่กรุงอโยธยาแล้วปกครองบ้านเมืองร่วมกันต่อไปอย่างมีความสุขครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวตำนานรามเกียรติ์ตอนที่ 5 และการถอดดวงใจของไมยราพที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็น Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย